ก็เมื่อก่อนจุดเริ่มต้นในการรวมกลุ่มของกลุ่มร้านค้าชุมชนค่ะ ก็มีการรวมกลุ่มการต้มเหล้าก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากนั้นก็ผู้นำนะคะ ผู้แกนนำหมู่บ้านนะคะ ก็อยากจะช่วยเหลือชุมชนนะคะ การหาอยู่หากินนะคะ ในสิ่งที่ผลิตเองไม่ได้ค่ะ ชูรสผงน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมารวมกลุ่มเพื่อที่จะช่วยเหลือในการลดต้นทุนนะคะ ในการซื้อค่ะ เพราะว่าร้านค้าชุมชนก็ขายของที่ถูกนะคะ ให้กับสมาชิกค่ะ ก็จุดเริ่มต้นเมื่อปี พ.ศ. 2544 ค่ะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด 8 คนค่ะ ในการขับเคลื่อนตอนแรก สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อช่วยเหลือนะคะ สมาชิกในการหาซื้อของที่จำเป็นนะคะ มาจุนเจือครอบครัวนะคะ ก็คือที่นี่เราจะขายสินค้านะคะ ถูกไว้บริการสมาชิกนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ กันในสมาชิก การบริหารจัดการก็คือในกลุ่มร้านค้าชุมชนบ้านรงระนะคะ ก็การบริหารจัดการก็คือเรามีประธาน มีรองประธาน มีเลขานุการ มีสมาชิกนะคะ มีกรรมการก็ต่างคนก็มีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะคะ อย่างเช่น การแล้วก็จะมีคณะนะคะทำงานเป็นการขายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีในแต่ละแผนกก็มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ หน้าที่ใครหน้าที่มันค่ะ กรรมการฝ่ายขายมีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่คนค่ะ ก็แบ่งหน้าที่รับผิดชอบนะคะ คนหนึ่งก็ 2 วันนะคะ ก็มีวันเว้นวันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบกับการดำรงชีวิตของสมาชิกฝ่ายขายนะคะ ผลการดำเนินกิจกรรมของร้านค้าชุมชนบ้านรงระนะคะ ก็เป็นผลดีกับสมาชิกค่ะ ก็ได้ช่วยเหลือนะคะ การเกิดการแก่การเจ็บการตายนะคะ แล้วก็มีการปันผลกำไรคืนให้กับสมาชิกปิดงบดุลในแต่ละปีอะค่ะ ก็สามารถช่วยเหลือนะคะ ครอบครัวสมาชิกได้ค่ะ ผลกำไร 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็กำไรสุทธินะคะ ก็บางปีนะคะ ก็แสนกว่าบาท บางปีก็ไม่ถึงนะคะ กำไรสุทธิเพื่อแบ่งปันให้กับสมาชิกในแต่ละปีอะค่ะ การ เข้ามาของร้านถูกดีนะคะ ก็มีผลกระทบนะคะบ้างนะคะ เพราะว่าร้านถูกดีเขาขายสินค้าก็ถูกใช่ไหมคะ แต่ว่าร้านค้าชุมชนเรานะคะ ก็ขายถูกเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันมีผลกระทบนะคะ เราไม่มีห้องแอร์ค่ะ ส่วนร้านถูกดีเขามีน้องแอร์ค่านิยมนะคะ ก็สัพเพเหระกันไป ส่วนสมาชิกก็มาอุดหนุนนะคะ ในขาจรก็มีบ้างนะคะ ก็มีผลกระทบเล็กน้อยค่ะ
จุดแข็งก็คือสมาชิกนะคะ ในสมาชิกของเราอะค่ะ ก็คือมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ ก็ช่วยเหลือแก้ไขปัญหานะคะ ในแต่ละปัญหา เพราะว่าในกลุ่มองค์กรนะคะ ก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่ว่ากลุ่มสามารถที่จะประคับประคองนะคะ กลุ่มของเราให้เดินมาเรื่อยๆ จนถึงณปัจจุบันนะคะ แล้วก็คิดว่ากลุ่มน่าจะไปต่อได้ค่ะ เพราะว่าการความซื่อสัตย์ ความอดทน ความเสียสละของสมาชิกนะคะ หรือไม่ก็คณะทำงานนะคะ ก็จะคิดว่าน่าไปต่อได้ เพราะว่าความเสียสละกับความซื่อสัตย์เนี่ย ความโปร่งใสของคณะทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะไปคิดว่าน่าจะไปต่อได้ค่ะ
แนวทางในการขับเคลื่อนกลุ่มให้มีความเข้มแข็งนะคะ ของร้านค้าชุมชนบ้านดงระนะคะ ก็จะสร้างนะคะเป็นแหล่งการเรียนรู้นะคะ ให้กับสมาชิกนะคะ ในการบริหารจัดการนะคะ กิจกรรมต่างๆ แล้วก็ให้มีความรู้สึกนะคะ เป็นเจ้าของร้านนะคะ ชุมชนบ้านเรา แล้วก็ให้สมาชิกนะคะ ปีหนึ่งนะคะ ก็จะมีการปันผลนะคะ ให้กับสมาชิก ซึ่งความต่างนะคะ จากร้านค้าอื่นนะคะ จะไม่มีแต่ที่นี่นะคะ ร้านค้าชุมชนบ้านดงระนะคะ มีการปันผลนะคะ มีความต่างจากร้านค้าทั่วไป แล้วก็การจัดสวัสดิการนะคะ ให้กับสมาชิกในแต่ละปีไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ก็คือในตัวสมาชิกนะคะ ของเราจะได้รับนะคะ แล้วก็สมาชิกจะได้รับนะคะ สินค้าที่มีราคาถูกนะคะ เพราะว่าที่นี่จะบริการสมาชิกนะคะ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็จะขยายกิจการนะคะ เพิ่มให้มีตัวสินค้านะคะ ที่หลากหลายเพิ่มขึ้นให้มากกว่าเดิมค่ะ